สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้น้องเอสก็มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชม ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ พี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดที่มารับชมนะคะ น้องเอสแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นไปที่ หนึ่งหกสาม แล้วก็ฟันรูดหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะ หนึ่งเนาะเจาะเข้านะคะ เมื่อวานนี้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ พี่ๆเด่นหนึ่งเด่นหกเด่นสามมาทั้งสามตัวนะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ ฟันที่หนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้เจาะเข้าตัวเน้นนะคะหนึ่งหกนะคะ เด่นมาคู่กันนะคะ มาในหนึ่งหกตัวเน้นของเราเข้าในรอบพิเศษนะคะ เลขล่างนะคะ พี่ๆมาในรอบพิเศษเลขล่างตรงๆเลยนะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ในกลุ่มก็เจาะให้เม็ดเดียวหนึ่งหกนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะก็เข้าไปรับในกลุ่มนะคะ ส่วนในหน้าช่องก็จะเยอะหน่อยเนาะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เมื่อวานนี้เจาะเข้าตัวเน้นนะคะ หนึ่งหก แล้วก็วิ่งรูดที่หนึ่งก็มาเข้า หนึ่งสี่ ด้วยนะคะพี่ แต่ตัวเจาะ หนึ่งสี่ ไม่มีนะคะ แล้วก็เข้า แปดหนึ่ง นะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดที่หนึ่งเนาะ ก็สรุปแล้วมาในตัวเน้นตัวเจาะ หนึ่งหก นะคะ เมื่อวานนี้เข้า หนึ่งหก ไปวิ่งรูดนะคะ เด่นมาครบนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ของวันนี้ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่ๆ ส่วนท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะ ที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ลงเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ มีบริการครบครันนะคะ พี่ๆ สำหรับบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคเนาะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆ ของวันนี้นะคะ ก็จะเด่นไปที่สี่ ห้า สามนะคะ วันนี้เลขเรียงเลยนะคะ พี่น้องนะคะ วิ่งรูดสี่นะคะ พี่ๆ วันนี้วิ่งรูดที่สี่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ตัวเด่นนะคะ มาครบนะคะ ให้ไปสามตัวก็มาทุกตัวเลยนะคะ พี่ๆเนาะ เน้นไปหกคู่ก็จะมีสี่สอง สี่หนึ่ง ขออนุญาตนะคะ ตัดสี่หนึ่งเดี๋ยวให้เป็นชุดกันเนาะ สี่ห้านะคะ พี่ๆ แล้วก็สี่สามนะคะ สี่ห้านะคะ ตัวนี้ สี่ห้า ขออภัยนะคะ แล้วก็ห้าสาม ห้าหนึ่งนะคะ ห้าเจ็ดนะคะพี่ๆสำหรับตัวเน้นของเรานะคะ ตัวกันนะคะกันไปที่สาม สอง สี่ศูนย์ แล้วก็ ห้าสองนะคะพี่ๆสำหรับตัวกันนะคะก็ตามนี้นะคะพี่ตัวเน้นสี่สอง สี่ห้า สี่สาม ห้าสาม ห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะสำหรับสามตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะก็จะเป็น สาม สี่ ห้านะคะท่านใดชอบก็ตามนี้นะคะก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกที่มารับชมนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะท่านใดที่กำลังมองหาที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะมีบริการครบครันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ปังๆเฮงๆสวัสดีค่ะ